วันนี้ประวัติมีไม่มาก วันหนึ่ง พระนเรศวรพายเรือมาองค์เดียว บริเวณนี้ไม่มีบ้านเรือนเลยนะ มีบ้านอยู่ของผู้หญิงคนหนึ่ง มีอายุแล้ว ชื่อยายปลื้ม ฝนตกหนักมาก พระนเรศวรต้องขึ้นมาแล้วก็หนาว ขอพัก ซึ่งพระนเรศวรจะค่อนข้างจะโหวกเหวกใช่ไหมค่อนข้างจะนักเลง ขอเหล้ากินหน่อย แก้หนาว ยายปลื้มก็บอกว่าอุ้ยอย่าพูดดังไปอย่าเสียงดังไปเดี๋ยวในหลวงอยู่ในวังเดี๋ยวจะได้ยินใช่ไหม
เสียงดังหน่อยเสียงดัง
เขาบอกว่า จะกินก็ได้แต่ว่าวันนี้เป็นวันพระนะ ต้องอย่าให้ในหลวงรู้นะใช่ไหมอย่าให้ ขุนหลวงรู้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เนี่ย respect ขุนหลวงมาก พอกลับวังแล้วก็เอารับเข้าไป แล้วเข้าไปอยู่ด้วยในวังเลยเลี้ยงดูเลย ตอนหลังก็เลยสร้างวัดไปตรงนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับยายปลื้มก็เลยเรียกพระนางปลื้มวัดเดียว
เป็นบ้าน
บ้านของแกของยายปลื้ม
เขา อืม
คือ
วัดแม่นางปลื้ม
พระนเรศมาถึงที่นี่เนื่องจากอะไร
องค์เดียวพายเรือเล่นมาองค์เดียว
อ๋อพายเรือเล่น
หนีจากวัง